สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ณัฐวุฒิร้องฝ่ายค้าน บอยคอตการแก้รัฐธรรมนูญกลับไปกลับมา ร่วมใจกันเอาชนะ ไม่ว่ากติกาไหน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ